บวมแบบนี้เลย เหมือนเป็นหนอง หมอขอตัดทิ้ง คุณจะตัดไม่ตัด ถ้าคุณไม่ตัดคางคุณก็จะผิดรูปอย่างเงี้ยตลอดชีวิต เป็นซึมเศร้าแบบระยะแบบรุนแรงเลยแบบถ้าชีวิตนี้มันไม่มีแมสฉันคงกระโดดตึกตายไปแล้วแหละ เป็นห้องปกติเลย แต่ว่าเขาเปิดแบบซาลอนอะสระผมอะบางหน้าอยู่ชั้นข้างล่าง แล้วก็ขึ้นไปก็เป็นห้องแบบเนี้ยค่ะ สีขาวห้องแคบๆเนาะก็เตียงก็เหมือนเตียงปกติอะค่ะ เหมือนเตียงทั่วไปที่เราใช้อยู่นั่นแหละค่ะ แล้วก็ในส่วนด้านในก็ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือพวกออโต้เคฟตู้ยาก็ไม่ได้เห็นเนาะเห็นเป็น ลังน้ำแข็งเล็กๆอะแค่นั้นเอง เขาบอกเขาเป็นพยาบาลวิชาชีพ แต่ชุดที่เขาใส่ไม่ได้ใส่ชุดพยาบาลวิชาชีพแบบเราเนาะก็เป็นแบบชุดสีขาว ชุดสีขาวก็คือเสื้อขาวกางเกงขาว แล้วก็เป็นคนที่ฉีดให้เรานั่นแหละ ถามว่าผู้ช่วยมีไหมไม่ได้มีก็คือเขาก็ทำเองหมดเลยค่ะ ไม่ได้ให้ดูเหมือนเขาให้เรานอนอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็เอาสำลีเนาะคีนหน้าเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็หลับตาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะความที่เราไม่เคยทำเราก็กลัวเนาะแล้วสุดท้ายพอเราลืมตามาเห็นนะคะเราก็เห็นแค่ตัวยาค่ะเรียงเงี้ยเป็นแบบเหมือนสลิงเนาะในถาดเหล็กแค่นั้นเอง ระยะเวลาเหรอประมาณครึ่งชั่วโมง ความรู้สึกตอนนั้นนะมันก็คือเจ็บๆเนาะ1เจ็บ2ก็ปวดๆนะคะปวดนิดหน่อยแล้วก็คือ3มันก็ยังบวมๆอยู่มันไม่ได้เห็น feedback ว่าจะมีอะไรที่ ดีอะค่ะแต่รู้สึกว่าตอนนั้นคือคางเราเป็นคนคางตัด พอหลังฉีดปุ๊บอ๋อคางมันก็ยาวขึ้นแค่นั้นเองแต่ถามว่าในเรื่องของแบบ สวยขึ้นไหมอะไรไหมอันเนี้ยเรายังไม่ได้เห็นชัด มันแปลกๆใช่ไหมตอนเรามาเติมครั้งที่2 3นี่แหละเขาบอกว่าเราจ่ายเงินครั้งเดียวเนาะมัน 7,000 แต่ตอนกลับมาเติมอ่ะเราสามารถเติมได้อีก2ครั้งอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเอ้ยทำไมเติมได้แบบเติมฟรีแล้วไม่คิดเงินเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเติมให้นู่นนี่นั่นเนาะอาจจะแบบมันหดเร็วอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้แล้วเราก็กลับไปเติมอีกครั้งนึงผลที่มันเริ่มอักเสบหรือว่ามันเริ่มย้อยหรือมันเริ่มบวมอะค่ะก็คือหลังจากนั้นน่ะก็คือ feedback ประมาณ3ปีมันไม่ได้เป็นเลยนะทุกคนอันนี้คือจุดที่แบบว่า ต้องระวังมากเลย ทุกคนแบบไปฉีดแล้วอะแล้วทุกคนจะเข้าใจว่าฉีดปุ๊บสวย มันไม่เป็นอะไรนี่ก็คือปกติหรือธรรมชาติเลย มันเป็น feeling ที่แบบหน้าปกติ คือคุณมโนไปเองหรือเปล่า ไม่ค่ะ คุณยังไม่เจอคุณยังไม่รู้ ระยะตรงนั้นน่ะไทม์ไลน์ของเขาอะมันจะอยู่ที่ 3-5 ปี มันจะเริ่มบวมแล้วก็อักเสบ แต่มันจะเป็นสำหรับคนภูมิคุ้มกันผิดปกติ อย่างเช่น เราอะ boost ร่างกายทำงานหนักเลยใช่ไหม แล้วเราไม่ได้นอน พอเราไม่ได้นอนเสร็จปุ๊บอะค่ะ ปัญหาคือเราไม่ได้พักผ่อน พอปัญหาไม่ได้พักผ่อนเกิดภูมิตก พอภูมิตกตรงนี้แหละค่ะ เป็นเรื่อง 1 บวมแบบนี้เลย 2 อักเสบคัน อยากจะคันอย่างเงี้ยอะพอคันเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าจับไปอะเหมือนเป็นน้ำเป็นน้ำเสร็จปุ๊บเหมือนเป็นหนองหนองด้านในอะเนาะเรา ไปแบบเขาก็จะเอาเข็มเจาะให้อะแต่เราก็ไม่ได้แบบให้เขารักษาโดยการที่เอาเข็มเจาะเนาะเราก็เลือกที่จะไปโรงพยาบาลเองเลย คือโรงพยาบาลก็เลยฉีดยา แก้อักเสบให้ก่อน1 2โรงพยาบาลก็บอกว่าที่เขาอะไม่ได้มีแผนกศัลยกรรม คุณต้องไปโรงพยาบาลเองที่มีแผนกศัลยกรรมโดยการผ่าออก ซวยแล้วซวยอีก ซวยซ้ำซวยซ้อน ซิลิโคนอะมันเริ่มแบบกระจายตัวและลามไปทั่ว เขาก็บอกหมอทำให้ไม่ได้แล้วนะ หมอขอผ่าตัดทิ้ง คุณจะตัดไม่ตัด ถ้าคุณไม่ตัดคางคุณก็จะผิดรูปอย่างเงี้ยตลอดชีวิต